OPD กับ IPD คืออะไร หลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาประกันสุขภาพอยู่ อาจจะสับสนในเงื่อนไขของตัวแบบประกันสุขภาพที่ระบุว่า OPD IPD นะครับว่ามันคืออะไร วันนี้เรามาเคลียร์กันให้ชัดนะครับ เริ่มต้นที่ OPD ครับ OPD คือการรักษาแบบผู้ป่วยนอกครับ คือการที่เราเข้าไปพบแพทย์นะครับ ตรวจร่างกาย แล้วก็วินิจฉัยจากแพทย์ แพทย์ก็จะทำการรักษา เช่น ฉีดยา ทำแผล หรือว่าจ่ายยาให้กลับบ้านนะครับ หรือทำกายภาพบำบัดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะแต่ต้องไม่ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล และไม่ได้ทำการรักษาเกิน 6 ชั่วโมงนะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็น OPD นะ ส่วน IPD คืออะไรครับ การรักษาแบบ IPD คือผู้ป่วยในก็คือมีการนอนค้างคืนที่โรงพยาบาล หรือนอนให้น้ำเกลือเกิน 6 ชั่วโมง อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น IPD IPD นี่จะต้องไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราอยากไปนอนก็ได้นะครับ ต้องให้แพทย์เป็นผู้ระบุนะครับนะซึ่งผู้ป่วยมักมีอาการรุนแรงครับ มาตั้งแต่ก่อนพบแพทย์ หรือเมื่อแพทย์วินิจฉัยแล้วยืนยันว่าผู้ป่วยจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีที่ต้องอยู่โรงพยาบาลเกินกว่า 6 ชั่วโมง เช่น การผ่าตัดบางทีอาจไม่ได้รักษาหลังการวินิจฉัยของแพทย์ในทันที แต่ก็ต้องเป็นการเตรียมพร้อมให้กับผู้ป่วยนะครับ ด้วยการนอนโรงพยาบาลก่อนก็ได้ ไม่สามารถกลับบ้านได้ทันทีหลังการวินิจฉัยเรียบร้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์เป็นหลักนะครับ อยากขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จุดเด่นของประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ FWD นะครับ ในกรณีที่เราเป็นอุบัติเหตุเราอาจจะเป็นแผลเล็กน้อยนะครับ เข้าไปทำแผลในห้องฉุกเฉิน แล้วก็รับยากลับบ้าน แบบนี้มันจะเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยนอก ของหลายๆค่ายนะอาจจะมีการแยกออกไป แต่สำหรับ FWD แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในถ้าเป็นจากอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ FWD นั้นรวมอยู่ในค่ารักษาเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับ ไม่ได้รวมอยู่ในหมวดของ OPD นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ